สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ส่องภาพน้องเพิร์ลลูกสาวคนเดียวของปู มัณฑนา สวยออร่าได้แม่มาเต็มๆ เป็นคุณแม่ลูกสามที่ยังคงความแซ่บเสมอต้นเสมอปลายสำหรับปู มัณฑนา ที่ตอนนี้อายุเธอใกล้เลขสี่แล้ว เพราะมีครอบครัวที่แสนจะอบอุ่นกับภักดีหาญอย่างน้องเพียรน้องเพิร์ลและน้องพอล ซึ่งต้องบอกเลยว่าลูกๆทั้งสามถอดแบบพ่อกับแม่มาเป๊ะๆหน้าตาดีกันยกบ้านจริงๆล่ะค่ะ อย่างล่าสุดปูมัณฑนาก็ได้เผยภาพน้องเพิร์ลลูกสาวเพียงคนเดียวของบ้าน เนื่องในวันเกิดที่ปีนี้เป็นสาวแล้วอายุ สิบห้า ปี โดยแม่ปูได้เขียนข้อความอวยพรว่า สุขสันต์วันเกิดนะคะน้องเพิร์ลลูกสาวคุณแม่รักมากค่ะ ขณะที่แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบรวมอวยพรน้องเพิร์ลอีกทั้งยังบอกว่าสวยถอดแบบคุณแม่มาเป๊ะๆ เรียกได้ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆล่ะค่ะ